ร่วมจัดไปโดย ยามาฮ่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่กี
สวัสดี้ค่ะน้องวิว
วันนี้เราจะมาสร้าง Art แบบทีมชาติค่ะเพราะทุกอาชีพไม่มีทางโดนถ้าสุขภาพไม่ดีแล้ววันนี้พี่กี้ถีบจักรอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พี่บอกว่าดูโบราณใช่ไหมต้องเรียกว่ากี้อะไรนะคะ
ค่ะ เย็บจักรค่ะ
เย็บจักรถึงจะดูทันสมัยนิดนึงถีบมันดูโบราณวิวในฐานะนางงามแล้วก็เป็นนักกีฬาพร้อมซ่อมร่างให้กับพี่กี้ก่อนที่เราจะสร้างเสื้อลิเวอร์พูลที่จะมีตัวเดียวของโลกดูท่าแล้วเนี่ยเวลาเย็บส่วนใหญ่จะนั่งอยู่ท่าไหนพี่กี้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเกร็งตรงบ่าใช่ไหม
ถูกต้องเลยค่ะ
วันนี้วิวจะพาพี่กี้มายืดเส้นคุณผู้ชมสามารถทำตามได้นะคะโดยยืดเส้นบริเวณบ่าตรงนี้ค่ะสำหรับคนที่นั่งเกร็งนานๆเงี้ยพิมพ์คอมก็ท่าเดียวกันนะพิมพ์คอมเย็บจักรทำตามแบบนี้ค่ะอ่ะมือข้างซ้ายวางไว้ข้างๆค่ะพี่กี้ไว้ข้างหลังหน่อยนะแล้วก็มือข้างขวากด
ใช่ค่ะ
ให้เป็นแนวสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะคุณผู้ชมให้รู้สึกตึงบริเวณนี้กดลงมาแล้วก็นับเลยหนึ่ง สองสามโอ้สี่ตึงไหมคะพี่กี้ห้า
ตึงค่ะ
หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอาเปลี่ยนข้างจะรู้สึกตึงบริเวณนี้นะคะ สิบสามสิบสี่สิบห้านี่ค่ะพี่กี้สามารถทำได้ทั้งวันเลยเมื่อยตอนไหนก็ทำได้ตอนนั้นรับรองว่าอาการพี่จะดีขึ้นอย่างแน่นอนทำไปเรื่อยๆนะคะถามนิดนึงพี่กี้เนี่ยแบบชอบนักบอลคนเดียวกับพี่แชมป์เลยจริงๆเนี่ยนักบอลคนนี้ฉายาของเขาก็คือวิ่งเร็วนั่นก็คือไมเคิลแจ็คสันอ๋อไม่ใช่ <laughs> ไมเคิ่ล โอเว่นค่ะพี่กี้ชอบมากทำไมทำไมถึงชอบอะไรขนาดนั้นคะเลนบอกว่าเก็บตังค์เพื่อจะบินไปอังกฤษเพื่อไปดูเขาด้วย
ก็หน้าตาน่ารักค่ะยอมรับเลยประเด็นแรกนะคะแล้วก็ประเด็นที่สองคือเขาเป็นนักบอลที่อายุน้อยที่สุดในตอนนั้นแต่ว่า
อ๋อตอนนั้นตอนนั้น
มีชื่อเสียงแล้วมีความรู้สึกว่าเขาเก่งอะค่ะก็เลยแบบชื่นชอบในเรื่องของทักษะความว่องไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คนหน้าตาน่ารักว่างั้นเถอะ
น่ารัก
ประเด็นแรก
<laughs> ใช่ค่ะ
อันที่สองก็คือเก่งนะคะอ่ะโอเคในการเย็บจักรต่างๆเนี่ยมันมีข้อแตกต่างยังไงสำหรับการวาดรูปบางคนเนี่ยวาดรูป painting ก็คือจะระบายสีอะคริลิก
ค่ะ
สีน้ำมันทำไมพี่ถึงเลือกในการเย็บจักรเป็นศิลปะซึ่งถ้าดูใกล้ๆคุณผู้ชม มันเหมือนภาพวาดมากๆทำไมทำไมถึงเลือกเย็บจักร
คนเราทุกคนมันก็อยากจะสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองอะค่ะ คืออยากจะมี
อืม
signature พี่ก็เลยสร้างเป็น signature ของพี่ขึ้นมาค่ะ ก็เลยพัฒนารูปแบบมาเป็นงานเย็บผ้าเนี่ยค่ะ โดยใช้ด้ายทำเป็นสีแทนการ paint สีทั่วไปค่ะ แต่ที่เรามีเหนือกว่าคือถ้าเราสัมผัสเรามีพื้นผิวสัมผัสให้ได้ค่ะ ทั้ง
อ๋อเหมือนเราจับได้
ใช่ใบไม้ดอกไม้คือเรามี texture หมดเลยค่ะ
แล้วมันการทำความสะอาดมันดูแลยากไหมหรือว่าบางคนว่าเฮ้ยเป็นผ้ามันจะเก็บฝุ่นหรือเปล่าแต่พี่กี้บอกว่าจริงๆเราง่ายมาก
ใช่ค่ะก็ถ้ากังวลเรื่องของฝุ่นนะคะ
อืม
ก็ดูดฝุ่นได้ค่ะ
แต่ว่าพยายามให้เลี่ยงการโดนน้ำอะไรอย่างนี้เนาะเพราะเป็นผ้า
ใช่โดนน้ำไม่ได้เลยค่ะ
อ๋ออันตรายก็คือแค่ดูดฝุ่นอย่างเดียวพอแล้วสีก็ไม่ซิดไม่อะไรเลย
ควรหลีกเลี่ยง ค่ะ
เอาง่ายๆว่าสู้ painting แบบไม่ว่าจะเป็นสีอะคริลิกสีน้ำมันสามารถสู้ได้
สู้ได้ค่ะ
วิวคิดว่ายังไม่มีใครทำนะคือแบบจักรแล้วทำมาเป็นศิลปะอ่ะแล้ววันนี้เสื้อตัวนี้คุณผู้ชมบอกได้แล้วว่านี่คือเสื้อซีซั่น สองพันสิบหก เป็นทีมที่พี่ชอบนั่นก็คือลิเวอร์พูลนั่นเองนะคะเป็นฤดูกาลแรกในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะที่สตีเวนเจอราร์ดเขาไม่อยู่จบอันดับที่แปดเป็นเลขของเจอราร์ดพอดีด้วยก็คือเจอราร์ดไม่อยู่แล้วก็จบอันดับที่แปด
อ๋อค่ะ อืม
มันเป็นเลขที่พอดีกันแต่เราเอาตัวนี้มาเพราะว่าจงใจค่ะเพราะว่าพี่กี้เนี่ยสามารถทำให้ฝันร้ายกลายเป็นฝันดีได้ด้วยศิลปะมาพี่กี้วันนี้จะทำอะไรบ้างกับเสื้อตัวนี้อ่าเราจะปักด้านหลังเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอันแรกคืออะไร
เริ่มแรกคือตัวฟ็อกค่ะก็จะแทน
ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นสุนัขจิ้งจอก
แทนพี่โอเว่นค่ะพี่โอเว่นเป็นผู้ชายร่างเล็กแต่ว่าวิ่งได้ว่องไวนะคะก็เลยนึกถึงสุนัข
อีกแล้ว น้องจิ้งจอกที่วิ่งเร็วแล้วก็ว่องไวแล้วก็สามารถแทนเลขศูนย์ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ตัวฟ็อกค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออะไรก็โอเว่นตายแล้วต่อไปอันนี้เป็นอะไรคะ
ต้นสนค่ะ
อันนี้เป็นตัวแทนของเลขหนึ่งทำไมถึงต้องเป็นต้นสนคะ
ต้นสนจะเป็นต้นไม้ที่ทนแดดทนฝนทนหนาวค่ะคือเป็นเรื่องราวของความอดทนนะคะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะด้วยค่ะ
อ๋อพี่กี้ก็เลยเลือกสองอย่างนี้มาก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูนี้ก็คือหนึ่งอันนี้ก็คือศูนย์แบบนี้นะคะ
ก็จะเป็นดอกเดซี่ค่ะมันเป็นสัญลักษณ์ของความสุขและมิตรภาพค่ะ
อ๋ออุ้ยตายแล้วผู้หญิงหวานหวานผู้หญิงเรียบร้อยแล้วเราก็จะปักแบบนี้เลยใช่ไหมพี่กี้
ใช่ค่ะ
อ่ะถ้างั้นทางนี้วิวช่วยอะไรมากไม่ได้พี่กี้ต้องลุยแล้วแหละไปพี่กี้จักไป
ก็ จัดไปเลยนะคะ
เริ่มเลย อันนี้พี่กี้ก็ปักเป็นหน้าจิ้งจอกเอง แม่เจ้าเก่งมากดูไปดูมาการวาดรูปน่าจะง่ายสำหรับวิวมากกว่า <laughs> อันนี้ใจเย็นมากเราต้องจ้องตลอดเลยอ่ะนี่ขนาดนั่งดูยังแบบโหปวดตาเลยสีแดงอ่ะ การเปิดเพลงใช่ไหมคะ เปิดไปเย็บไปดนตรีแบบมันๆนะนะ
ใช่ค่ะ
มันหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่กี้อ่ะ
แล้วแต่บางอารมณ์
ใครสนใจก็มาดูผลงานพี่กี้ได้นะคะ ที่ River City เนาะชั้นสามเดินมาชมได้เลย พี่กี้จะนั่งปักทั้งวัน <laughs> อยู่เรื่อยๆแบบนี้นะคะ เคยแบบจับเวลาไหมว่าทำได้นานสุดกี่ชั่วโมง ถ้านั่งอย่างเงี้ย
อืมเกินสิบสองชั่วโมงค่ะถ้าแบบเร่งมากๆอะค่ะ
เกินสิบสองอ่ะ ตายแล้ว เย้ เสร็จแล้ว นี่ค่ะเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูเดี๋ยวเราโชว์ให้ดู นี่ค่ะคุณผู้ชม ดูสิ โอ้น่ารักมากๆเลยค่ะ บอกได้เลยว่าแม้ฤดูกาลนั้นนะคะ อาจจะไม่ดีของลิเวอร์พูลเมื่อคุณผู้ชมเติมสีลงไป เติมได้ลงไป มันดูแบบใช่เลยเนาะถ้าเกิดแฟนทีมไหนมีเสื้อที่แบบมีปีที่แบบฝันร้าย รู้สึกว่าฤดูกาลนั้นเนี่ยทีมนั้นเล่นไม่ดีเลย คุณกี้สามารถเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีได้เสมอค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราสองคนลากันไปก่อน แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจพี่กี้ ปักงานแบบนี้ แบบนี้ไปตั้งในบ้าน ติดต่อมาที่ช่องทางนี้เลยค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนี่โชว์โชว์โชว์